ร้านพูลของอังกฤษออกราคาต่อรอง ทีมใหม่ของกุนซือมือดี อย่างโชเซ่ มูรินโญ่หลังโดนโรม่าปลดออก โดยชูนิวคาสเซิลมาแรงเป็นที่หนึ่ง อีกทั้งยังมีราคากลับไปคุมทีมเก่าอย่างแมนยูไนเต็ด เชลซี สเปอร์ส การแยกทาง ระหว่างอาแอตโรม่ากับโชเซ่ มูรินโญ่สร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอล โดยมีผลทันทีเมื่อวันที่ 16 มกราคม การจากลานี้นำไปสู่คำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของมูรินโญ่และที่นั่งผู้จัดการทีม คนใหม่ของโรม่า ดานิเอเล่ เดรอสซี่ อดีตกองกลางของโรม่า ซึ่งเป็นตำนานของสโมสร ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับตำแหน่งนี้ ในขณะเดียวกัน สกายเบท บริษัทรับพนันของอังกฤษ เปิดเผยราคาออกมาว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีโอกาสสูงที่สุดที่มูรินโญ่จะไปกุมบังเหียนต่อไป ด้วยอัตราต่อรอง 3-1 ซึ่งอาจเป็นผลมาจากผลงานที่ไม่น่าพอใจของเอ็ดดี้ ฮาวในฤดูกาลนี้ ราคาต่อรองนี้ยังรวมถึงทีมเก่าของเขาเช่นเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีอัตราต่อรองต่างกัน โดยเชลซีอยู่ที่ 20-1 และทั้งแมนยูไนเต็ดและท็อตแนมมีอัตราต่อรองเท่ากันที่ 50-1